ไม่อย่างเงี้ยหลอกกันชัวร์ๆมิจฉาชีพควรรีบกลับใจ เพราะว่าเราจะมาเปิดโปงกลโกงการชักชวนลงทุน ให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้กัน หลอกที่หนึ่งผลตอบแทนสูงเกินจริง เช่น มาบอกว่าได้ทุนคืน 100%เดือนแรก เดือนต่อไปกำไรล้วนๆ หรือยิ่งชวนเพื่อนมาผลตอบแทนยิ่งทวีคูณ เฮ้ย ผลตอบแทนเวอร์วังขนาดเนี้ยหลอกกันชัวร์ๆหลอกที่สองเร่งรัดให้รีบตัดสินใจ บอกว่าเป็นโอกาสสุดท้ายพลาดแล้วจะตกขบวน บีบให้เราขาดสติรีบตัดสินใจ ของจริงเขาไม่เร่งกันขนาดนี้หรอก หลอกกันชัวร์ๆหลอกที่สามการันตีผลตอบแทนจำไว้ ไม่มีการลงทุนไหนในโลกการันตีว่าได้ผลตอบแทนชัวร์ๆเพราะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ท่องไว้ ถ้ามีคำว่าการันตีเมื่อไหร่ หลอกกันชัวร์ๆหลอกที่สี่แอบอ้างคนมีชื่อเสียง เพื่อให้ธุรกิจดูน่าเชื่อถือ โดยเจ้าตัวที่ถูกแอบอ้าง ไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำหรืออ้างว่าเป็นเทรนด์ใครๆก็ลงทุน อ้างกันแบบนี้ หลอกกันชัวร์ๆหลอกสุดท้าย ธุรกิจไม่ชัดเจน ตรวจสอบไม่ได้ มาชวนลงทุน แต่ดันจับต้องไม่ได้ว่าเป็นธุรกิจอะไร ที่สำคัญไม่รู้ว่ามีใครกำกับหรือเปล่า ถ้าเจออย่างนี้ หลอกกันชัวร์ๆจำไว้ให้ดี ใครมาชวนลงทุนด้วยวิธีเหล่านี้แม้จะเป็นคนใกล้ตัว เพื่อน เครือญาติ ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่ากำลังถูกหลอก ขอให้ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมา เปิดแอปพลิเคชัน SEC Check First ใครยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดกันเลย แอปเดียวครบ ตรวจสอบได้หมด ทั้งชื่อคนชวน ชื่อบริษัท ชื่อผลิตภัณฑ์การลงทุน ว่าได้รับอนุญาตจากกลตหรือไม่ หรือโทรไปแจ้งเบาะแสที่เบอร์ 1207 สายด่วนกลตตลอด 24 ชั่วโมง จะรอดจากกลโกง ก็ต้องรู้จักระวังตัว และรู้ทันมิจฉาชีพ
กลต.ขอเตือนภัยกลโกงที่ระบาดมากในช่วงนี้ มีการหลอกลวงให้ลงทุนในคริปโต บิตคอยน์หรือสินทรัพย์ดิจิทัล ชักชวนหลายรูปแบบ การันตีผลตอบแทนสูง หากพบการชักชวนในลักษณะนี้ โปรดระวัง อย่าได้หลงเชื่อ ตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับอนุญาตได้ที่ SEC Check First เพื่อป้องกันตัวไม่ให้ตกเป็นเหยื่อภัยกลโกงนะครับ
กลตดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ